เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ นะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทน ชวนทำอาหาร เมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ วันนี้เมนูอยากจะทำกินก็คือเป็นเมนู อนุบาล กึ่งๆประถม ก็คือ ไข่ลูกเขย ที่ได้ไข่นะครับผมต้มไว้แล้วนะ เป็นไข่เป็ดนะครับ6ฟอง แล้วทีนี้ครับก็ต้องเอาไข่นะครับไปทอด ให้ผิวข้างนอกเขาเหลืองสวยแล้วก็หอมมันนะครับ ติดไฟเลยแล้วกัน แล้วทีนี้ครับน้ำมันเนี่ยครับเป็นน้ำมันที่ผมเจียวหอมกระเทียมแล้วก็พริกทอดไปแล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ส่วนที่เหลือก็คือการ ทอดไข่ต้ม ไข่เนี่ยครับเวลาเราต้มเนี่ยแกะออกมามันจะเปียกนิดๆนะครับ ต้องเช็ดไข่แห้งก่อนนะครับ <laughs> เช็ดไข่ เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นตูมตามอะครับ <laughs> อย่าคิดลึกนะฮะเช็ดไข่เป็ดนะครับเช็ดไข่ต้ม <laughs> นะครับเวลา เขาแห้งนะครับเขาจะได้ไม่ระเบิดตูมตามมันนะครับ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่เรานะฮะ วันนี้ผม จัดหนักนะฮะ6ฟอง เพราะว่ากินกัน หลายคนอยู่ แล้วทีนี้ผมขอเวลาในการ ทอดไข่ตรงนี้สักครู่นะครับ เอาละครับทีนี้ครับพอทอดไปสัก 3-4 นาที5 นาทีครับ เนี่ยนะฮะผลลัพธ์ของไข่ที่ทอดนะครับผิวนอกเหลืองสวยเชียวครับ เห็นไหมฮะโอ้โห ทีนี้ก็ตักปิดไฟ ตักไข่มาพัก ผึ่งไข่ให้เย็น <laughs> โอเค แล้วทีนี้ถึงขั้นตอนของการทำซอสราดแล้วนะครับ งั้นขอเวลาเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทีนี้ครับต่อเลยฮะหลังจากที่เราทอดไข่จนเหลืองสวยได้ที่แล้วก็ผึ่งไข่ให้เย็นก่อนทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำซอสแล้วนะครับซอสราด ก็จะตา อันดับแรกที่ลงไปก็คือ น้ำตาลปี๊บนะครับ ดูปริมาณเท่ากับ คิดว่าจะ ไข่แค่6ฟองนะครับไม่ต้องทำเยอะมากก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก่อน นะครับ น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ติดไฟ ตอนนี้ก็ตามด้วยความเค็มจากเกลือนะครับ เกลือปรุงทิพย์ โอเค แค่นี้ก่อน ขอเวลาเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอหลังจากที่ น้ำซอสของเราเดือด เคี่ยวจนได้ที่แล้วครับ ทีนี้ชิมรสชาติหน่อยนะครับ ความเปรี้ยวมา ความหวานมา แล้วก็ ความเค็มเติมอีกนิดนึงครับ จากน้ำปลานะฮะ เมื่อสักครู่ก็เปรี้ยวเยอะไปนิดนึง เพิ่มหวานด้วยการที่น้ำตาลทรายนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปนิดนึงนะครับ พอใส่น้ำปลาไปแล้ว โอ้คุณเอ้ย กลิ่นเด้งเข้ามาเชียว เอาละความเหนียวประมาณนี้ ชิมอีกทีสิ เพื่อความชัวร์ พอ ผมชอบรสชาตินี้ปิดไฟ เดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผ่าไข่แล้วนะครับ วันนี้ไข่ที่ผมต้มเนี่ยผมต้มจนสุกเลยนะ ปกติถ้าเกิดเป็นไข่ยางมะตูมเนี่ย ก็จะดีฮะ สวยงามดี แต่วันนี้โดนคอมเมนต์ว่า ต้มให้สุกเถอะ <laughs> ก็เลยโอเค ต้มให้สุกไปเลย ก็ราดบนอย่างเงี้ยนะครับ ผ่าบ้างยังไม่ได้ผ่าบ้างนะครับ ถ้าเก็บ กินไม่หมดจะได้ เก็บไว้ไม่เสียรสชาตินะครับ เอาละ ทีนี้ก็ตามด้วย หอมแดงซอย หอมแดงทอด กระเทียมทอด กระเทียมเจียวอะครับ คลิปการทำกระเทียมเจียวผมมีให้แล้วนะครับ ก็เราเข้าไป ดูได้เลยฮะ ผมยินดีแชร์อยู่แล้ว เอาละครับ นี่แหละฮะ เมนูไข่ลูกเขย ที่เป็นไข่เป็ดต้มมันครับ ผมเคยทำไข่ดาวราดซอสมะขามไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ใช้วิธีเดียวกันครับ ถ้าหากว่าใครไม่อยากจะต้มไข่ ก็ทำไข่ดาวได้เลย แล้วก็ทำซอสราด อร่อยเหมือนกันเลยครับ ทำวิธีนั้นน่ะง่ายกว่าด้วยซ้ำไป นะครับ แต่โดยปกติ <laughs> เขาไม่ได้ทำขายเมนูนี้กันนะเนาะ เมนูไข่ดาวราดซอสมะขาม อันนี้ไข่ลูกเขย แต่ถ้าหากเป็นไข่ที่ดาวจน สุกแล้วราดด้วยน้ำนะครับ เขาเรียกไข่ลูกสะใภ้ <laughs> มีคนตั้งชื่อให้ <laughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปง่ายๆของนายแทนนะครับ ถ้าคลิปนายแทนพอมีประโยชน์อะไรบ้างก็นำไปใช้หรือว่ากดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ